ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน GTA เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่เราไป ถล่มไอ้พวกเด็กส่งยานะครับ เราก็จะไป <laughs> เริ่มภารกิจกันเลยนะครับ ภารกิจใหม่นี่ไปเลยอาจืด ภารกิจใหม่ก็มาเจอพวก เพื่อนๆของ CJ นะครับนั่น3ตัว <laughs> 4สหาย ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะครับ นี่ ก็นะครับ ดูไปเรื่อยครับ <laughs> เหมือนเขากำลังจะพากัน ไปทำอะไรสักอย่างนะครับ โอเค เราต้องขับรถนะครับ ขึ้นไปเลยปึ๊บตาปึ๊บปึ๊บ ไปตรงจุดมาร์คสีเหลืองนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ นะครับ เราต้อง เลี้ยวตรงนี้ครับ เลี้ยวตรงนี้ครับ เลี้ยวตรงนี้ <laughs> ชนไปทั่วแล้วครับนี่รถมันแรงครับ รถมันแรง ตอนนี้มันก็คุยอะไรกันไม่รู้นะครับ เราก็ขับรถไป นี่มาถึงร้าน อะไรสักอย่างครับ น่าจะเป็นร้านอาหาร <laughs> อยู่ที่ร้านอาหาร ตอนนี้น่าจะสั่งอาหารอยู่นะครับ <laughs> Double nine Double nine ร้อย Number six <laughs> อ๋อ มาสั่งอาหารอยู่นะครับ และไอ้อ้วนมันสั่งไม่หยุดเลยครับ <laughs> จะเอาอะไรเยอะขนาดนั้น ยังไงต่อ ตอนนี้ก็ได้อาหารมาแล้วนะครับ ออกเดินทาง <laughs> ก็กินข้าวกันอย่างนี้แหละครับ ก็ไม่ได้กินที่บ้านนะครับ พูดอยู่นั่นแหละ ไม่รู้พูดอะไร ก็นั่งดูไปเรื่อยนะครับ ทีนี้ก็แบ่งอาหารกันครับ <laughs> เฮ้ย นี่มันรถแก๊งม่วงนี่หว่า นี่ อ๋อ ยิงกันนะครับเอาแล้วครับ เราน่าจะขับรถไป ตามยิงมันนะครับ แล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับไอ้พวกที่อยู่ในรถมันจะยิงเองนะครับ นี่ยิงมันยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมันนะครับยิงมันโอ้รถคันนึงปีนทองไปแล้วครับ <laughs> ยิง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  แล้วก็ขับตามไปเรื่อยๆ โอ้แก๊งม่วงแม่งยิงเรายับเยินเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ระเบิดแล้วครับ ระเบิดแล้วครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้คนมันยังไม่ตายครับ เราฆ่ามันเราฆ่ามัน เราฆ่ามัน โอเคตอนนี้มันตายหมดแล้วครับ ตายหมดแล้ว ตอนนี้เราน่าจะกลับบ้านหรือเปล่า เดี๋ยวดูแผนที่กัน โอเคตอนนี้เราก็ กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวไกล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  เลยสิพูดไทยได้ไหม <laughs> ต้องพูดว่าเลย นี่ แล้วก็เลี้ยวตรงนี้นะครับ เลี้ยวตรงนี้ครับ แล้วก็เลี้ยวกลับบ้านไปเลยนะครับ มาเจอปาปาปา โอ้โห ก็จะดีฟเข้าไปทางแคบอยู่ แต่ดีฟไม่เข้านะครับ โอเคจืบ กดข้ามไปเลยมันพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เราต้องไป ส่งไอ้อ้วนนะครับ ไปส่งที่บ้านมันนะครับ ไปครับขับไปส่งมันครับ ชื่อ รถพี่มันแรงรถพี่มันแรง ต้องเลี้ยวซอยนี้ <laughs> ขับเลยไปอีกแล้วครับ ชื่อ ตอนนี้รถก็ พังไป 80% นะครับ <laughs> เย่กดข้ามไปเลย ได้ตังค์มา200นะครับภารกิจนี้ ไอ้แก๊งม่วง แก๊งม่วงแก๊งม่วงเราเจอแก๊งม่วงนะครับ เราต้องสั่งสอนมันสักหน่อยหลบไป หลบไปหลบไปเลยวะ หลบไป นั่นแหละ ไอ้สองคนนี้ก็ตายซะ ตายนะครับไปเก็บตังค์นะครับ มีใครไม่รู้โทรมาอีกแล้ว วางซ้ายไปเลยครับ โอ้เพราะ มันให้เราไปออกกำลังกายนะครับแนะนำให้เราสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น <laughs> สงสัย CJ ของเรามันผอมนะครับ โอเค แล้วเราจะไปออกกำลังกายสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปขับรถ รถก็จะพังแล้วนะครับหาคันใหม่ดิ มันมีปืนหรือเปล่า มันมีปืนครับมันมีปืนเราไปสู้เรามีแต่หมัดเปล่าๆ <laughs> ไปออกกำลังกายดีกว่านะครับ ไปชนยับเยินมั่วไปแล้ว ขวางทางขวางทางจริง ไอ้พวกแก๊งม่วงมันเป็นศัตรูของเรานะครับเจอที่ไหนก็เล่นมันเลย ลงรถลงรถ เราจะไปออกกำลังกาย ตอนนี้ CJ มันผอมนะครับจะเล่นกล้ามให้มัน บึกบึนนะครับ เอาระดับสูงสุดไปเลย นี่มา อึ๊บ ยืบ เราต้องกดแบบ ไอ้ขีดที่มันเด้งเด้งเด้งเนี่ยอยู่ตรงสีขาวนะครับ ตรงข้างล่างครับ กะจังหวะให้ดีๆนะครับ มันก็จะไปแบบนี้ เพิ่มไปเรื่อยๆครับ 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 ตอนนี้เราก็ มีกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วนะครับ <laughs> มีกล้ามเนื้อขึ้นมาแล้วเพิ่มไปอีก เราจะจนกว่าจะหมดแรงนะครับ เพิ่มขึ้นอีกเพิ่มขึ้นอีก ยกไหวไหม CJ ยังไหวไหม ยังไหวไหม CJ บอกว่ากูเหนื่อยแล้วพอเถอะ <laughs> จืบ เอาไปอีกดอก ยังยกไหวไหม ไหวไหม23 ครั้งนะครับ ไม่น่าจะเกิน30นะผมว่า กดดีเฮ้ย จืบโอ้โหที่26 ครั้งนะครับ เหนื่อยเลย CJ เราเหนื่อยแล้วครับ CJ ทำไมมึงเหนื่อยง่ายอย่างนี้ เราต้องเล่นกล้ามสัก 3-4 ครั้งนะครับถึงจะชกมวยได้ชกมวยก็จะได้ไอ้ ท่าต่อยใหม่นะครับนี่วิชาต่อสู้นะครับ ยื้อไป มีภารกิจอะไรให้เราทำต่อ เดี๋ยวผมจะบอก เราจะสามารถพาลูกน้องไปได้นะครับ ไม่จำกัดอยู่กี่คน จำกัดอยู่ที่2คนนะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบ ยังไงทำภารกิจไปเรื่อยๆก็จะ เพิ่มลูกน้องได้นะครับ นี่ตามมาไอ้สอง ขึ้นรถลูก ขึ้นรถดิ ขึ้นรถดิ ไม่ขึ้นเลย มันไม่ขึ้นรถหรอกครับคุณผู้ชมครับ แปลกว่ะ แต่มันจะเดินตามเรานะครับนี่ไม่เชื่อตามมา เห็นไหมมันจะเดินตามเรา มันเป็นสมุนของเรานะครับ GTA มันต้องปล้นรถครับคุณผู้ชมนี่ ถ้าไม่ปล้นรถนี่ไม่ใช่ GTA นะครับ หาเรื่องอย่างเดียวเลยครับ จะต่อยกันซะแล้ว นะมันจำกัด2ตัวนะครับไอ้ตัวที่3มันไม่ตามมานะครับ ช่างมันแล้วกัน ไป เอง2คนไม่ขึ้นรถใช่ไหมมันก็วิ่งเอา <laughs> โอเคแล้วเป็นจุดสีเขียวในแผนที่นะครับ ก็คือจุดที่ สมุนของเราอยู่นั่นเองนะครับนี่ ชนแม่งเลย ชนอัดกำแพงไม่ตายนะครับ แต่ถ้าชีวิตจริงเนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับ จองล้างจองผลาญจองล้างจองผลาญ <laughs> โอเค มีภารกิจใหม่นะครับ ไปรับภารกิจกันเลย ทำภารกิจรัวๆครับ เล่นโดมิโนกันอยู่นะครับ <laughs> ไอ้อ้วนแพ้หรือเปล่า เห็นโวยวาย ไอ้นี่ก็ กระดาษอะไรสักอย่าง โยนทิ้งไปแล้ว <laughs> เห็นซีเจมาหัวร้อนหรือเปล่า ก็จะโยนทิ้ง คุยอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยครับ <laughs> อันนี้น่าจะเป็น หัวหน้าใหญ่หรือเปล่าเนี่ย ไอตัวนี้เนี่ย ผมเดานะ ส่วนไอ้อ้วนนี่ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่าเขามีตำแหน่งอะไรแต่ CJ เนี่ย น่าจะเป็น ไอ้ลูกน้องสุดท้องเลยนะครับ <laughs> มันจะโดนใช้งานบ่อย ไปภารกิจอะไรเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้มีทางออกปึ๊บ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาใช่ไหม ไม่ถอยครับ ผมไม่ถอยครับ คุณต้องถอยครับ ผมไม่ถอย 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 เข้าใจไหม หลบไป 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 มันไม่ถอยให้ผมยิงด้วย งั้นก็ไปกันเลยครับ ชืบชืบชืบ นี่ ดิจิตอลดิจิตอลเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเจอ นี่ป่ะครับ คุณผู้ชม ที่สติกเกอร์เนี่ย ขอพ่นสีหน่อยละกัน ที่ 7/100นะครับ ต้องพ่นทั้งหมด100ใช่ไหมโอ้เยอะเกิน <coughs> เราจะไปต่อครับเราต้องเลี้ยว ตรงนี้ใช่ไหม นี่ต้องเลี้ยวตรงนี้นะครับ หลบไปคุณตำรวจ อย่ามาจับผมนะ โอ้โหทำไมเมืองนี้มันรถเยอะจังเลย เยอะจังเลย โอ้นี่มาซื้อปืนใช่ไหม น่าใช่ยิงด้วยมาซื้อปืนนะครับ ตอนนี้ CJ ของเราจะมีปืนใช้แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเราไปขโมยเอาก็ได้นะครับ วิธียิงก็ง่ายแสนง่ายเลยครับ <laughs> เรากดใส่ตรงไหนก็ล็อกเป้าตรงนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะกดยิง มันก็จะโดนแบบ ชัวร์ๆ 200% หรือเราจะยิงออโต้ก็ได้ครับ แต่ยิงออโต้มันไม่ค่อยแม่นผมว่านะ ยิงแบบนี้ง่ายกว่า นี่ ยิงออโต้มันไม่แม่นนะครับ กดใส่หัวไอ้นี่ก็จะล็อกหัวมันเลย <laughs> ยังไงต่อ ม้วนตัว <laughs> ไอ้อ้วนมันโชว์อะครับ เดี๋ยวเราต้องทำตามมันนะ ที่จริงไม่ต้องทำตามก็ได้นะ ยิงกว่าเฉยๆก็ได้ แต่ผมอยากจะ ม้วน ทำไมไม่ม้วนวะ โอเค ช่างมันนะครับ <laughs> ชึบ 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 นี่ม้วนแล้วนะครับ เป็นไงครับ โคตรเท่ <laughs> แล้วก็กดเลื่อนไปทางซ้ายหรือขวานะครับ มันก็จะม้วนหน้าให้ อันนี้ยิงถังน้ำมันนะครับ นี่ตรงเป็นจุดตรงนี้ยิงถังน้ำมันนะครับ ยิงมันก็จะระเบิดทันทีนะครับ ประมาณนี้ คุยอะไรกันไม่รู้เรื่อง ไปกันเลยครับ เฮ้ย ตำรวจ เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจเยอะจัง
Shit seems pretty fucked up.
ทางนี้มันไปได้ครับ ทางนี้ไปได้นะครับ
What are you talking about?
ที่มันจะทะลุมาตรงนี้ เราต้องไปจุดสีเหลืองอีกแล้วนะครับใน จะทำอะไรไม่รู้ <laughs> ขับรถไปก่อน เดี๋ยวตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้หรือเปล่า จืดจืดจืดนี่ นี่เจอแล้วครับ อ๋อ มาส่งไอ้อ้วนนะครับ อันนี้เป็นบ้านของไอ้อ้วนนะครับ <coughs> แล้วก็มาส่งมันครับ I see you แล้ว Later smoke <laughs> ใครโทรมาอีก สปีก สปีกคือใครครับ สปีกคือใคร เดินคุยโทรศัพท์แบบเท่ๆ เดินช้าๆนะครับ เดินช้าๆถึงจะเท่ <laughs> ทรงผม CJ โคตรเท่เลยครับ เออ เหลือแค่นั้นเหลือไปทำไม ทำไมไม่ตัดให้หัวโลนไปเลย ไปครับ มีภารกิจอีกแล้ว <laughs> CJ นี่มันเป็นเบคจริงๆเลยครับ จืบ ลองไปทางนั้นสินะ อ๋อ รถคันนี้มันขับยากจริงๆเลย โอเคครับ เราต้องเลี้ยวขวา ไป เหยียบคันเร่งให้มิดเลยครับ จืบ ตรงนี้มันลานอะไรครับ ให้เข้าไปใช่ไหม นี่ รถคันนี้เป็นโคตรเท่เลยครับ รถที่ผมชอบมากเลย ตอนเอาไปแต่งอะโคตรเท่ อ๋อ ให้มาเปลี่ยนเสื้อ โอเคนะครับ เราจะเปลี่ยนเสื้อให้ CJ กันนะครับ จริงๆชุดนี้มันก็ เดิมๆอยู่แล้วนะครับ งั้นเราซื้ออะไรสักหน่อยละกัน ขอเป็นแว่นตานะครับ โจรสลัด <laughs> ปิดตาข้างหนึ่ง โคตรไม่เท่เลย เราซื้อหมวกดีกว่า ปิดบังทรงผมนะครับ <laughs> ทรงผมมันเกลียนเกิน เกลียนเกิน มีหมวกเท่ๆไหม นี่นะครับ ใส่หมวก หมวกอันนี้ก็เท่อยู่ ก็ใส่ไปเลย ซื้อไปเลยนะครับ โอเค สร้อย ไม่มีสร้อยเท่ๆเลยครับ โอเค ออกมาครับ ซื้อหมวกก็พอ Thank you sir <laughs> โอเค ไปไหนต่อ อาจจะ complete แล้วครับ mission complete แปลว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับ เราก็จะไป รับภารกิจต่อไปเลย ปัง <laughs> ตายเรียบ <laughs> ตายเรียบเลย อะไรหุบปากไปซะ คุณจะไปแจ้งตำรวจอย่างนั้นเหรอ นี่ไง ตายไปนะครับ <laughs> โอเค เราไปทำภารกิจดีกว่านะครับ ภารกิจอะไรอีก What's up What's up <laughs> เป็นการทักทายของ แก๊งเขานะครับ <laughs> ยังไงต่อ เดี๋ยวเราจะต้องไปออกกำลังกายนะครับ เพื่อจะได้วิชาต่อย <laughs> แก๊งเราใส่หมวกกันทุกคนเลยครับ ยกเว้น ไอ้อ้วนไอ้อ้วนใส่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ไปดีกว่านะครับ แม่ไอ้อ้วนก็ใส่นะครับ แก๊งเรามันต้องใส่หมวกนะครับ เดี๋ยวถ้าทรงผมเท่ๆกว่านี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ตอนนี้ เป็นภารกิจอะไรก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปดูเอานะครับ <laughs> ไปจื้อ นี่เป็นไง รถมัน เราต้องขึ้นสะพานตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าไม่ต้องขึ้น มันไปทางไหน โอเค เราต้องขึ้นสะพานนะครับ จะต้องถอยยาวๆ เราไปขึ้นสะพานกันดีกว่านะครับ นี่ไงทางขึ้นสะพานนะครับ ไปไปไป รถมัน ยังไม่แรงนะครับ เดี๋ยวเจอรถเท่ๆเอาไปเก็บไว้ที่โรงรถนะครับ จะได้เอามา ใช้ขับ เวลาไปทำภารกิจ <laughs> รอดเฉย โอ้โห อาวุธครบมือกันเลย มันจะมาทำอะไรกันเนี่ย ไอ้แก๊งนี้ พกอาวุธมาเต็ม ยังไงครับ อ๋อ ภารกิจ ถล่มแก๊งม่วงนะครับ คือเราขับรถเฉยๆครับ อย่าให้รถพังครับ อย่าให้รถพังนะครับ อย่าให้รถพังนะครับ ไปครับ ภารกิจ ไปตรงจุดอื่นนะครับ ภารกิจล้างบางแก๊งม่วงนะครับ เราแค่ขับรถเฉยๆนะครับ ให้พวก เพื่อนๆเราในแก๊งนะครับ ยิงนะครับ อะไร นี่ก็สบายดีครับ แต่เราจะ ช่วยเขาโดยการขับรถเหยียบพวกนี้นะครับ จะได้ภารกิจจะได้ง่ายขึ้นนะครับ จุดต่อไปเลยจึ๊บ จุดต่อไป ต่อไปเลย ปังปังปัง ขับรถชนแม่งเลยตายไป ยังไงต่อ โอ้โห2ดาวนะครับ2ดาวโอ้ มันจะให้เราไปทำสีรถนะครับเพื่อ หลบเลี่ยงตำรวจนะครับ ตำรวจตำรวจตำรวจผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับผมแค่ขับรถเฉยๆไอ้พวกที่อยู่ในรถนะมันเป็นคนยิง ตำรวจคุณตำรวจมาจับผมทำไมผมไม่ได้ทำอะไรผิดเจ้าชืบเจ้าจับ นี่เป็นไงครับสเต็ปขับรถมันต้อง หลบหลอก ล็อกหลบตำรวจรถตำรวจนะครับ อายืมีรถตำรวจอยู่ด้านหน้า <laughs> เราต้องเข้าไป ตรงนี้นะครับเราต้องเข้าไปตรงนี้ เข้าไปทำสีรถเลยเสีย100 บาทนะครับ นี่ไปพ่นสีรถให้ตำรวจไม่รู้ว่า เป็นรถเรานะครับ แต่เราอย่าไปชนอะไรนะครับ ตอนที่ดาวมันกระพริบกระพริบเราอย่าไปทำผิดกฎหมายนะครับ <laughs> ไม่งั้นดาวมันจะกลับมาเหมือนเดิม โอเคสวัสดีคุณตำรวจ
They was slipping, man.
จำรถผมไม่ได้แล้วสิผมไปเปลี่ยนสีมาใหม่แล้ว เสียตั้ง100 บาท <laughs> ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่จับผู้ร้ายอยู่นะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเราครับ ไปดีกว่านะครับ <coughs> น่าจะให้กลับบ้านแล้วมั้ง นี่เป็นไงดิฟอ้อมเสา <laughs> ไปกันเลย <laughs> ดิฟอ้อมเสาอ้อมเสาโชว์ไปทีหนึ่ง ไปดิฟอ้อมเสาใช่แล้ว <laughs> ยืบ ปั๊บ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 จอด <coughs> CJ อยู่นั่นแหละ <laughs> ถ้าเกมนี้มันพูดไทยก็คงจะสนุกกว่านี้นะครับแต่ว่าภาคไทยอะไรประมาณนี้ นี่นะครับ mission complete แล้วโอ้โห20 นาทีแล้วครับคุณผู้ชมครับ โอเคก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ GTA นะครับนี่ โอเคครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ